ปึ้ง ปล้ำเกโกโรมันตัวอย่างเป็นเอาเป็นน้องนี่ดีกว่า อันนี้คือปกติสมมุติว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่ที่เคยสอนไปอ่ะที่ว่าเรียกว่า pummeling ใช่ปะคือมันเป็นตำแหน่ง ห้าสิบ ห้าสิบอ่ะ ประมาณว่าข้างหนึ่งเราจะได้ เป็น underhook ข้างหนึ่งก็เป็น over
อ๋อ
แล้วจากตำแหน่งนี้อันนี้เราจะลักษณะคล้ายๆเหลี่ยมมวยไทยที่เคยสอนไปในคราวที่แล้วอ่ะ ก็คือ ข้างนี้ เรามาอยู่ไว้ตรงนี้ แล้วขาข้างนี้สอดเข้ามานี้ แล้วก็เหวี่ยงไป ใช่
สอดเข้าตรงระหว่างขาใช่ไหม
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองทำอีกครั้งนึงก่อน
โอเค
คือจากตำแหน่งนี้ปกติมันมวยไทยมันจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้กันนะใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อันนี้จะเป็นตำแหน่งที่ตำแหน่งของมวยปั้ม อันนี้เราสอดมา คือตรงนี้มันมันไม่ได้สอดเข้าไปอย่างนี้นะ
อ่า
แต่ว่าอยู่อย่างนี้เลย ตรงนี้ดันตรงนี้
อืมเก็บแขนผมใช่ไหม
ขานี่เข้าไปคือเหมือนสะโพกเราจะอยู่ต่ำกว่าเขาเข้าไปข้างในลึกๆหน่อย
อือฮึ
ไม่ใช่ขัดขา หมุนน่ะเหมือนหมุนน่ะ
หมุนโอเค
ปึ๊กเงี้ย อ่า
โอเคฮะ
เดี๋ยวลอง ลองดู น้องนี่ดีกว่า จากตำแหน่งอ่าอันนี้คือบังจะได้เห็นว่าภาพเป็นยังไงตรงนี้ใช่ปะ ไอ้ตรงแขนข้างเนี้ยมาอย่างนี้ คือที่พี่บอกเมื่อกี้คือไม่ใช่เข้าไปอย่างนี้แต่ว่า มาอย่างนี้เลย มาอยู่ตรงนี้ เอานี้เข้าไปลึกๆหน่อยนึง อ่าแล้วก็ ไอ้ตรงนี้ดันตรงนี้ดึง แล้วเราก็หมุนไปคล้ายๆที่สากลเมื่อกี้ลักษณะเหมือนกันปึ้ง เนี้ยมันไม่เอาลงไม่ลงแต่มันจะเหวี่ยงไปใช่ปะ เอาลองอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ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 เนี้ย อืม
หวังผลคือล้มหรืออะไร
หวังผลขึ้นล้ม
จริงมันต้องแบบเอี้ยวลงให้มันร่วงไปเลย
มันข้างนี้มันดันข้างนี้มันดึงแล้วมันก็ มันก็บิดอะ พอคนโดนมันขามันจะลอยๆไปนะแล้วมันก็ เออ มันต้านต้านได้ไหมลองลองต้านดูไหม อยู่ตรงนี้ใช่ปะคือพอพี่ได้นี่แล้วแทงขามาปึ้ง อ่ะ มันต้านไม่ไหวใช่ปะ พอเหมือนขาเข้าไปอยู่ไอ้ตรงสะโพกเราเข้าไปติดเขานะแล้วก็หมุนนะ เขาจะเสีย balance เยอะเลยอ่ะอืม ลองดูท่าแรกก่อนนะ